เออเออหนีหนี สวัสดีครับก็มาอยู่กับช่องข้างริมทีวี วิววิววิ วีวีวี ตอนนี้เราก็จะ เล่น Mini World Block Art ใน map ใน map อะไรวะ สุลกายของคุณเทเวอร์ตอนนี้ ผมมาเกิดอยู่ตรงที่กูรู้เลยว่าที่ไหน มี Costume Man หนี หนีดิครับรออะไรมึงจะให้กูอยู่หรือไง วันนี้เปลี่ยน skin มั่ง skin มาสดใสกว่าเดิม ชุดตกแต่งมันไม่ค่อยสดใสแต่ skin เนี่ยสดใสน่ารัก ตะหมูตะหมี เจอรถว่ะ อาชีพเบื่อ เอาเซฟ เอเจครี เอ้ย ไม่มีคนยิงปืนสวน เซลเฮด อันนั้นเดสเจ็ด ไร มีแล้วเหรอ ลองฮอนอยู่ตรงโน้นอ่ะ อืมอืมอืม พี่คัชชา พี่คัชชาหน้าหมา ร้านค้าคาเวียอะไรเนี่ย ร้านแม่งติ๊งตอง ปืนเหลือกูรู้ คนซื้อเยอะอะครับปืนมันเลยเหลือ ได้ปืนมา ผมไม่ใช้หรอก เอ เค นะไม่ชอบ อันนี้ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ไม่ นี่นี่นี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ นี่แล้วนี่ก็เอ่อ แล้วก็ช่างแม่งเลย อะไรก็ช่างแม่งเถอะ วิ่งละ อะไรก็ช่างมัน มันเยอะ เอาแสงแค่นี้เลย จะได้สบายตา ลองฮอตลองฮอตไอ้เหี้ยลองฮอต ไปเลย หนักขนาดนั้นเลยเหรอ ทำกูวิ่งซะช้าเลย ชนต้นไม้ชนต้นไม้ เสียงมาจาก นั่นไงเฮดไลท์ เอ้ายิงไม่โดนเฉย เอาไม่ใช่ อ่าถ้าใช่นี่แม่งตายแล้ว บางอันไม่ใช่บางอันก็ใช่หรอ นั่นไงตรงนั้นก็มี สลิมจิ๊บ ไหนเซเลเฮด เอกเรามาแล้วอยู่ตรงนู้นด้วย เซเลเฮดหรือเปล่า ไม่ใช่
ทีละเดือนทีละเดือน และต่อแล้วไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรสองประชาชนรู้สึกอยากเห็นที่ ที่สองที่ผมเห็นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยท่าทีต่อการเคลื่อนไหวของนักศึกษาหรือว่าการไปยื่นหรือบทบาทในการยื่นของไอรอวันนี้แกไม่เคยสะท้อนมุมมองซับซ้อนที่จะรับฟังมัน วันนี้ไม่รู้ว่าแกใช้ความมั่นใจอะไรในการดำรงตนอยู่ภายใต้การเป็นนายกรัฐมนตรี คือถ้าแกเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันนี้ต้องแกจะต้องไปเอาเสียงข้างมากแกบางคนที่ไปรายงานมาแค่สองหมื่นไม่ใช่เรือนแสนแต่แกก็ละเลยเสียงสองหมื่นนั้นไม่ได้นะต่อให้เป็นข้อเท็จจริงว่าคนมันไปก็แล้วแต่ เหมือนคนเหมือนลิงในที่เอามือปิดตาปิดหูแล้วก็ปิดปากคิดเชื่ออย่างที่ใจจะคิดแล้วจะเชื่อพูดอย่างที่ใจจะคิดแล้วจะเชื่อโดยตัวเองทั้งนั้นไม่ได้ดูบริบทรอบข้างไม่ได้ดูความ ใช้คำว่าความฉลาดและคิด ของระบบสังคม ไม่ใช่
แต่ว่าฉิบหายไม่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 หยาบนะ
เอาเหรอคะอุตส่าห์ถือศีลตัวเอง แล้วเชื่อไหมว่าไม่เคยมีปรากฏการณ์ใดที่ในไลน์ในเฟซบุ๊กใน ใช้การพูดถึงนายกรัฐมนตรีในเชิงที่
เฮไล
ไม่เอาแล้วแล้วเป็นหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์บางทีเห็นเคยคิดตอนก่อนที่บิ๊กแดงเกษียณแกพูดถึง social dilemma พี่เก๋ดูยัง อาจารย์เลิก
ไม่ดู
แม่เอ้ยสัตว์เอ้ยแม่งจะฆ่ากู
เวลาที่เราไลค์หรือชอบอะไรเราจะเห็นสิ่งนั้นซ้ำๆ
เสียงไหนยิงอย่างนี้นะ
สิ่งที่เราชอบคนส่วนใหญ่คิดเหมือนเรา
เสียงทำไมแม่งเกะกะเนาะ
เราก็ไปดูอีกฝั่งหนึ่งถูกไหมว่าอีกฝั่งหนึ่งมีความคิดเห็นแบบใด ไม่ได้มโนแล้วเรา
เดี๋ยวก่อน
รัฐบาลที่ไร้ประสิทธิภาพนี้โดยข่าวจากฐานอ้างอิง
เอาแล้วแม้ว่าแค่การชุมนุมนะเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนที่ลงพื้นที่ไปก็เห็นกับตาว่า
คนเยอะขนาดไหน
คนเยอะขนาดไหนห้องน้ำไม่มีใช้บริการขนาดไหนถูกไหมเออ
เห็นบอกรอบหน้า เพราะว่าแบบคนต่อคิวห้องน้ำเยอะมากจริงๆ
มีสิทธิ์นะ
มีรออยู่อะเป็นตึกเดียวเลยที่เปิดให้ใช้นะฮะเดี๋ยวนิดเดียวครับมีท่านผู้ชมบอกว่าอาจารย์หญิงลิงสามตัวที่ว่านี่เหมือนคนไปดู สัมภาษณ์กันไม่กี่
ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็ถูกผู้สื่อข่าวสอบถามครับว่าเห็นว่าจะมีผู้ชุมนุมเดินทางไปที่สภานะครับจะมีการรับมืออะไรหรือไม่ท่านบอกว่าสภาเนี่ยเตรียมพร้อมรับมืออยู่แล้วในส่วนของความมั่นคงก็ดูให้เกิดความเรียบร้อยเท่านั้น เขาก็มีอยู่แล้ว
นะครับผู้สื่อข่าวถามกรณีกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมมีการปักหมุดครั้งบริเวณสนามหลวงพลเอกประยุทธ์ถามว่าไหมตอบว่าแล้ว แล้วถามว่า สิบเก้า ยี่สิบ กันยาที่ผ่านมาว่ามีความน่าเป็นห่วงในอนาคตหรือไม่พลเอกประวิตรตอบว่าก็เป็นห่วงทุกครั้งเราห่วงลูกหลานเราด้วยและข้อสำคัญคือคนสนับสนุนถามว่าได้ตัวคนสนับสนุนแล้วหรือไม่รองนายกรัฐมนตรีตอบว่ายังไม่รู้พร้อมย้อนถามสื่อว่าคุณรู้หรือไม่
ฟังเสียงดูครับ เป็นห่วงทุกครั้งนะทุกครั้งนะก็เป็นห่วงทุกครั้ง ห่วงลูกหลานเราด้วยนะ แต่ข้อสำคัญว่าคนสนับสนุนใช่ไหม ยังไม่รู้คุณรู้ไหม เราก็คุณตรวจสอบให้ผมหน่อยดิ เอาตรวจสอบให้หน่อยดิ โอเค ท่านผู้ชมเวลาเห็นพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์เป็นเสียงเนี่ยชอบผมเครื่องหมายโกรธอยู่เลยเลยอะเป็นอะไรฮะไม่เห็นไม่เห็นใจสักหน่อยเหรอฮะ
ที่เราเจอรัฐบาลแบบนี้ เขาข้อดีของรัฐบาลแบบ
เพชรสองเพชร
สร้างการเรียนรู้ให้ประชาชนเลย แม้แต่ประชาชนที่เพิกเฉย ยังตื่น
รู้เหมือนว่าผมเลิก เลิกขี้เกียจทำคลิปแล้วนะเนี่ยไม่อยากทำแล้วอ่ะ เริ่มไม่อยากทำคลิปต่อแล้วครับ ก็มีคน เจออีกว่าครับ สเลสยิงได้ไหมยิงไม่ได้ เดี๋ยวผมขอเข้าไปใน ปืนคาซ่า ปืนลูกโม่เดิมอะ เดี๋ยวนะผมขอไป เดี๋ยวนะแป๊บนึง เดี๋ยว แป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยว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 คิดก่อน เราจะไปไหมเนี่ย เนี่ยตรงนู้นอะไปดีไหมเนี่ย เจ้าถิ่นก็เฝ้าอยู่ เราตีเจ้าถิ่นก่อนเนาะ นั่นมันนอนขาวหรือเปล่านะ กดรถออฟคิวนี่เอง เดี๋ยวก่อน นอนเปลี่ยนชุด
ที่หายไปจากสนามหลวงนะครับไม่ทราบว่าใครเอาไปนะแต่ว่าทางคุณวิษณุคุณปลื้มรัฐมนตรีวัฒนธรรมก็พูดถึง